สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวชิระในร่าง ไฮเปอร์ Max นะครับอ่าตัวเกมปรับ status เรียบร้อยนะครับ ผลก็จากเพื่อนๆนะที่รวมตัวกัน feedback นะครับตามที่บอกนะครับว่าถ้า feedback กันไปเยอะนะครับ แล้วก็ผ่านการประเมินนะครับจากหลายๆส่วนเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตนะอ่าซึ่งสิ่งที่ปรับไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือเรื่องของแร่นะครับอ่าแร่นี่คือปรับทุกตัวเลยนะ ปรับจากเดิมเนี่ยประมาณเก้าเปอร์นะครับ ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบอ่าเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้โอเคอยู่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใส่เกียร์ลดแร่เลยของเดือนนี้นะครับ ใช้จริงเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบอันนี้ก็พอได้อยู่นะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันที่ skill ที่มีการปรับนะครับ ก็จะมี skill หนึ่ง อ่าวิ่งไวครับจากร้อยเปอร์เป็นร้อยยี่สิบนะครับหลบหลีกกับหลบ skill นะครับจากสามสิบเปอร์เป็นสี่สิบเปอร์นะครับก็ปรับนิดนึงนะแล้วก็ความสามารถ hyper อันนี้ผมบอกไปแล้วล่ะว่าจริงๆเนี่ยมันปรับมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าข้อมูลในเกมเนี่ยไม่เปลี่ยนนะแต่ว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมันเป็นเจ็ดวิตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ Goblin Slayer นะ อ่าตรงนี้ก็เรียกได้ว่าอ่ะให้เห็นกันชัดๆนะครับ อ่านอกนั้นก็ไม่ได้มีการปรับอะไรเป็นพิเศษนะยกเว้นพวกค่าแฝงที่ยังไม่เห็นนะครับเอามาดูกันที่ status นิดนึงนะครับอาชิระนะครับเป็นพลังไฟนะครับพลังโจมตีกาย Hyper Max ครับหนึ่งล้านนะครับแต่ว่าไม่มี damage skill นะแต่ตรงความสามารถ hyper นะครับเมื่อเขาตายแล้วติดเฮือกสุดท้ายขึ้นมายืนนานต่อเจ็ดวิเนี่ยเขาจะตีธรรมดาได้อยู่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะ buff พลังโจมตีสูงมากมีผลอยู่เหมือนกันนะถ้าศัตรูนะครับไม่มีอมตะป้องกันอาจจะโดนตีตายได้อยู่เหมือนกันนะหรือนำไปเล่นหอคอยอ่าจะโหดมากแต่คลิปนี้ผมไม่ได้ทดสอบนะเพราะว่าเกียร์ยังไม่ได้ย่อยเลยนะครับเกียร์นี่แบบว่าโอ้โหคาเป็นพันชิ้นเลยนะครับ อ่าพลังชีวิตก็ อ่าเกือบเกือบจะสิบเอ็ดล้านอ่าก็เรียกได้ว่าทำพลังชีวิตร้อยล้านสองร้อยล้านสบายๆเลยนะครับเป็นตัวชนใกล้ครับจุดแปดสิบเคลื่อนที่ก็ไวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะอ่า cooldown Ranger ปกติครับ Ultra เก้า Hyper สิบสาม Max ก็จะหารครึ่งนะครับอ่าแร่ธาตุก็ปรับมาเรียบร้อยนะ คือยังไงก็ต้องใส่เกียร์ลดแร่นะครับอ่ะ skill หนึ่ง buff หน้าป้อมนะครับก็วิ่งไวนะครับหลบหลีกอ่ะก็ตามที่บอกว่ามันเป็น Ranger กลุ่มหน้าใช่ไหมเผื่อโดนแซลี่ป้อมบึ้มเลียล้มนะครับก็หลบหลีกก็คือเอาไว้หลบหลีกการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็หลบ skill อ่ะก็คือหลบ skill นั่นเองนะกว้างสามร้อยจุด buff หน้าป้อม cooldown skill สิบสองวินะครับ ส่วน skill สองนะครับแม้ว่าจะไม่มี damage อ่าก็ถือว่าให้การใช้งานของมันเนี่ยเป็นตัวป่วนนะครับเดินสลับตำแหน่งกับศัตรู stun แล้วก็ทะลุอมตะนะครับก็ยังกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบจุดนะตามที่บอกนะครับว่ามันหนึ่งร้อยยี่สิบจุดจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะมีบางจังหวะนะครับที่ มันอาจจะมี bug บ้างครับหรือว่าข้ามควบมันก็เลยอาจจะแบบดูกว้างๆอ่ะมีอยู่เหมือนกันนะ สองร้อยสามร้อย จุดนะครับ cooldown skill ก็ต่ำนะ ultra เจ็ด hyper ห้าวินะครับอันนี้ห้าวินะเพราะว่าเป็นร่าง hyper นะครับคือลักษณะของการใช้งานของตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวป่วนผมทดสอบตั้งแต่ตัวข้ามแรกๆแล้วว่าต้องระวังสำหรับน้องๆที่ทีมอาจจะยังไม่มีตัวยืน support นะครับตัวข้ามมันจะพาศัตรูเนี่ยเข้ามาหาฝั่งเรานะเออฉะนั้นตรงเนี้ยจุดเนี้ยต้องระวังอยู่เหมือนกันต้องปล่อยตัวออกมา support นะครับคือตัวป่วนแบบเนี้ยมันทำให้กองหลังของเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะแล้วกองหน้าก็คือไปป่วนเหมือนแบบพวก summon นะครับอ่าพวกลำนำประมาณเนี้ยแต่ว่าข้ามจะเหนื่อยกว่าเพราะว่ากว่าจะข้ามไปทีละจุดเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนะครับอ่าแต่ว่าด้วยความสามารถ hyper เดี๋ยวทดสอบให้ดูครับเมื่อข้ามไปปุ๊บแต่ต้องข้ามก่อนนะความเหนื่อยของมันคือต้องข้ามก่อนเมื่อข้ามไปแล้วตายปุ๊บเนี่ยอ่ามันจะไปยืนค้างอยู่ระหว่างจุดต่างๆนะครับกองหลังเราก็จะสร้างกลุ่มได้ดียิ่งขึ้นฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวหลักอ่าใครไม่ชอบผ่านครับง่ายๆครับมันไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักคือกลุ่มข้างหลังที่จะเป็นกลุ่มที่สร้างมาใหญ่ๆอ่าแล้วก็คอยจัดการศัตรูนะครับข้างหน้าก็ป่วนไปนะอ่ามันเป็นตัวที่ save ชีวิตกองหลังว่าง่ายๆครับพวก summon พวกลำนำเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ save ชีวิตกลุ่มหลังนะครับ อ่าฉะนั้นลักษณะการใช้งานจะเป็นประมาณนี้นะการใส่เกียร์ครับก็ใส่เกียร์ให้ถึกที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ต้องลดแร่นะตามที่บอกนะครับก็ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะถ้าไม่มีเกียร์จริงนะผมก็ใช้ค้อนครับแล้วก็รองเท้าเดียวนาด อ่าผมลดแร่ไปหนึ่งจุดใช่ไหมผมจะใช้แร่จริงอยู่ประมาณน่าจะแปดร้อยสี่สิบห้าอ่าเดี๋ยวมาทดสอบกันดูดีกว่านะครับอ่าศักยภาพผมตีบวกพลังชีวิตนะ อ่าเหมือนเดิมครับทดสอบใน stage หลักนะครับแล้วก็เดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ห้าธาตุนะครับอ่าน้ำไม้ไฟแสงมืดนะครับ อ่าโอเคมาดูกันก่อนครับ คือเข้าใจนะน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยชอบแบบ damage หนักๆกระจุยกระจายครับแสดงว่ายังไม่เคยขึ้นลีกสูงอันนี้ใช้ได้จริงอยู่แปดร้อยสิบสี่นะ อ่าถ้าวันหนึ่งขึ้นลีกสูงเดี๋ยวรู้เลยนะครับว่ามันจะมีผลและ Ranger ทางป่วนเนี่ยมันจะช่วย save ชีวิตทีมนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อ่า skill สองหายเงียบครับ skill สองหายเงียบนะครับอ่าข้ามไปแล้วครับเนี่ยข้ามแคบๆนะตามที่บอกนะครับแต่ถ้าเกิดมีอ่าจังหวะ ควบควบอยู่อ่ะอ่า คือตรงนี้อ่ะเดี๋ยวทดสอบห้าธาตุก่อนนะครับคืออย่างที่บอกว่าพวกตัวข้ามเนี่ยบางทีมันอาศัยนะครับธาตุชนะ อ่าแต่ตอนนี้ผมทดสอบไปก่อนแล้วเนี่ยมันก็ข้ามได้หมดนะ อ่าเดี๋ยวลองดูด่านที่อ่าศัตรูเดินมากองกองกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าผมว่ามันดีนะอยู่ที่เกมรับแหละนะครับคือบางตัวเนี่ยอย่างเอเรนเนี่ยอ่าอย่างเอเรนนี่คืออ่าเกมเล่นเองดีมากนะครับเอเลนมีการโดน nerf ไปประมาณนึงนะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับการข้ามก็ยังโหดด้วยความที่ว่าเขาเป็นธาตุไม้ไงเออคือธาตุน้ำในเกมมันเยอะนะครับง่ายๆครับเนี่ยข้ามนิดเดียวเองเห็นไหม เนี่ยร้อยยี่สิบจุดนะครับก็ตามที่บอกแหละว่ามันตามนั้นนะจะมีแค่บางจังหวะนั่นแหละที่อาจจะข้ามควบไปนะครับหรือว่าทีมอาจจะมีเอลซ่าอย่างนี้อ่ามีอะไรบราวน์ตัวตลกอย่างนี้มันอาจจะมีการข้ามที่ลึกมากขึ้นนะครับ อ่าด่านพวกนี้ถือว่าเป็นด่านที่ขนมกรุบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบ อ่าด่านยากสักด่านหนึ่งแล้วกัน ต้องต้องเป็นด่านต้นๆนะเพราะว่าตัวเดียวนี้ไม่ไหวครับศัตรูค่อนข้างจะโหดมากนะครับ และต้องระวังคือ ข้ามไปแล้วป้อมเราอาจจะแตกได้อ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่า คือถ้าเกิดข้ามไปแล้วโดนศัตรูตีตายเนี่ย ก็ เจ็ดวิครับ อ่าพวกนี้นะศัตรูยังถือว่าค่อนข้างยากนะแต่ว่าต้องมี Ranger ตัวดีๆนะครับผ่านได้นะครับ ตายฟื้นครับอ่าอ่ะความสามารถ hyper ครับเป็นรูป skill เดียวกับ Goblin Slayer นะเป็นกระโหลกไฟนะครับอันนี้คือยังไม่ข้ามนะถ้ายังไม่ข้ามก็คือยังไม่ค่อยมีประโยชน์ก็คือมันก็จะแค่ยืนของขวางเอาไว้นะ อ่าโอเคเดี๋ยวให้มันลองข้ามดูสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าศัตรูอย่างโหดเลยนะครับ ข้ามยังอ่ะข้ามไปแล้วครับ อ่านี่ข้ามไปอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าแต่หน้าป้อมจะไหวไหมอ่ะข้ามไปนู่นแล้วครับ อ่ะป้อมแตกซะก่อน อันนี้เนี่ยเนี่ยดูตรงนี้นะตรงกลางเนี่ยนะเนี่ยพอมันข้ามไปปุ๊บเนี่ย แล้วติดความสามารถ hyper เฮือกสุดท้ายครับก็เรียกได้ว่า ไปป่วนนะอ่ะขวางขวางเอาไว้นะโอเคทดสอบกับ Ranger ห้าธาตุครับเพื่อที่จะทดสอบดูว่า อ่า มัน ข้ามดีสักแค่ไหนนะครับอ่ะตัวแรกครับทดสอบกันที่นัตสึ ไอ ดี สองนะครับ อ่าเกียร์เป็นเกียร์ พี วี พี นะครับ อ่าสัปดาห์นี้ถ้าทดสอบเยอะเนี่ยลีกก็จะตกนะเพราะว่าจัดเกมตั้งรับตัวเดียวนะครับในแทบจะทุก ไอ ดี เลยนะครับ อ่าผมไม่ยิงขีปนาวุธนะทดสอบคือทดสอบนะครับจะทดสอบดูว่าเขาข้ามดีแค่ไหน อ่าแล้วก็เบื้องต้นนะครับพวกหลบหลีกหลบ skill ครับ อ่ายิงบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ได้รู้ว่าอะไรสักเท่าไหร่นะครับอ่า item กดตามบ้างไม่กดตามบ้างนะครับ อ่าอันนี้ไฟเจอไฟนะครับ โอ้โหเพื่อนออกมาช่วยเพียบเลยนะครับ ยังไม่ข้ามเลย โอ้โหตอนทดสอบคลิป Ultra Max นี่คือข้ามเพียบเลยนะ อันนี้ดูเหมือนอ่ะข้ามแล้วครับ อ่ะข้ามไปนิดนึงนะครับ โอเคฝั่งนั้นมี damage นะครับ อาการข้ามก็ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบเฮ้ยข้ามโหดๆนะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ต้อง อาศัยการปล่อยตัวเยอะๆอ่ะ อ่าถ้าทีมมีแม่นยำ skill นะก็จะดีมากนะครับ อ่าแต่อย่าลืมนะตัวมันไม่มี damage นะพอตัวไม่มี damage นะครับอันนี้ข้ามไปแล้วโอ้โหนัตสึไปตีป้อมเลย นี่แหละคือข้อเสียนะครับแต่นี่คือ หนึ่งหนึ่ง นะต้องอย่าลืมนะพอเล่นเป็นทีมมันต้องมีตัวที่ปล่อยออกมา support นะครับอาจจะเป็นตัวชนใกล้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าหรือว่า อันนี้ดูครับ โอ้โหติดความสามารถยกฝูงเลยทีเดียว คืออย่างน้อยก็ขวางอะไปยืนคุยกันได้อะเนี่ยนักสืบเขามี damage นะครับ คือนักสืบก็ต้องชนะอยู่แล้วล่ะแต่ว่าการข้ามผมว่าแล้วแต่จังหวะนะคือว่าไปเจอ Ranger แบบไหนนะครับชนะธาตุไม้นะครับหรือว่าตัวฝั่งนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะอ่อนแออยู่แล้วนะครับหรือว่าเกียร์อาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็ถึงจะข้ามดีขึ้นนะครับ อันนี้คือต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ อ่าตีป้อมแล้วครับนี่ข้ามไปตีป้อมแล้วนะครับ คือ มันต้องปล่อยตัวเยอะนิดนึงอ่ะมันก็เป็นตามหลักการ Ranger ทั่วไปนะคือจำเป็นจะต้องปล่อยตัวเยอะๆนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าพอมันตายครับเนี่ยมันจะแบบว่าไปยืนขวางครับ เจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวินะครับ อ่าแบบเนี้ยกองหลังเราก็จะสร้างกลุ่มได้อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวจะนานไปนะครับ โอเคต่อมาครับเจอกับ เอเรนครับข้ามเจอข้ามแต่ว่าธาตุชนะแล้วนะ อ่าเอเรนก็เป็นตัวที่เกมเล่นเองเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่แต่มันโดน nerf ไปแล้วนะครับเอเรนนี่เมื่อก่อนเนี่ย top ตำนานใช้กันเพียบเลยนะครับในเกมเล่นเองนะเพราะว่าเกมตั้งรับเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่าแต่ว่าอันนี้ครับเขาไม้นะครับก็ข้ามเราไม่ไม่ได้แต่เราข้ามเขาง่ายเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับ ไฟเจอไม้ครับชนะธาตุก็จะ ข้ามง่ายนิดนึงอ่ากด auto เลยดีกว่าครับ อ่าชนะธาตุไม่ต้องรอนานนะครับ แต่อย่างที่บอกนะพอเล่น พี วี พี เป็นทีมแบบจริงๆนะครับมันจะอาศัยการข้ามธาตุชนะยืนพ่วงกันอย่างเงี้ยสมมติว่าเจอไฟไม่ค่อยข้ามใช่ไหมเจอไฟไม่ค่อยข้ามนะครับแต่ถ้าเกิดมีไม้พ่วงอยู่เนี่ยมันจะข้ามได้ดีขึ้นนะครับ อ่าคือ Ranger ใช้งานยังไงผมก็จะบอกชัดเจนนะว่าแบบมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับคือไม่ชอบข้ามไม่ได้แบบว่าจะต้องอวยถึงขั้นที่ว่าต้องให้เขาเปิดกันนะเพราะว่าผมสอนใส่ฟรีนะอ่าใครติดตามรู้อยู่แล้วส่วนใหญ่พวกที่มาแซะเนี่ยไม่เคยดูช่องเลยนะครับไม่เคยคิดเองด้วยใช้คำนี้ใครบอกว่ายังไงใครป้อนข้อมูลมายังไง Ranger กากกากครับ Ranger เก่งเก่งครับ Ranger โหดโหดครับนะครับพวกนี้คือสมองจะแบบว่า อ่าไม่มีการพัฒนานะรับข้อมูลรับข่าวสารจากคนอื่นอย่างเดียวไม่ได้มีแนวคิดเป็นของตัวเองนะครับผมก็จะรีวิวไปตรงๆนะ อ่า Ranger ตัวไหนเก่งมีจุดเก่งตรงไหนก็บอกนะครับ อ่าเราไม่ได้อวยจนเกินเหตุนะครับคือถ้าไม่ชอบก็ข้ามนั่นแหละนะครับอ่ะเจอ Goblin Slayer ครับความสามารถ hyper เดียวกันนะ อันนี้จะเป็นธาตุแพ้แล้วนะครับ ธาตุเสมอนี่ก็เหมือนกับว่าตึงๆอยู่เหมือนกันนะจำเป็นต้องปล่อยตัวเยอะมากครับ อ่าแบบนี้ Goblin Slayer จะมีความสามารถขึ้นให้เห็นไหมนะครับเพราะว่าเป็นธาตุชนะนะและเขามี heal ด้วยนะครับอาจจะไม่ตายสักตัวหนึ่งนะอันนี้มาดูกันว่ามันจะข้ามไหม อ่า Ranger เนี่ยคือ โอ้โหตายตายเยอะเลยครับเนี่ยเพราะว่าธาตุแพ้นะครับแล้วก็แทบจะไม่ข้ามข้ามไปทีเดียวเองนะครับ อ่าคือต้องอย่าลืมนะการรีวิวของผมเนี่ยเนื่องจากว่าจะมีนะครับน้องๆที่คือเล่นกันใหม่ๆเลยครับอ่าเป็นแบบ ไอ ดี สร้างใหม่แล้วก็เล่นใหม่ด้วยเนี่ยบางทีเขาได้ Ranger ที่แบบว่า เอ้ยแบบเนี้ยมันถือว่าดีของเขาแล้วอ่ะ อ่าคือเขาอาจจะแบบว่าเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสเปิดได้อะไรก็ตามนั้นอ่าไม่เหมือนกับคนที่แบบว่าอาจจะแบบอ่ารู้วิธีหมดแล้วนะครับสร้าง ไอ ดี ใหม่ก็คือต้องสร้างจนกว่าจะเปิดตัวที่เราต้องการได้อย่างเงี้ยสมมุติว่าเขาเปิดได้ตัวประมาณนึงเงี้ยเราก็ต้องบอกจุดเด่นของเขาว่าตัวที่เขาเปิดได้เนี่ยมันมีข้อดียังไง อ่าคือสำหรับบางคนเนี่ย Ranger เนี่ยเขาอาจจะใช้ตัวนั้นไปยาวๆเป็นปีเลยก็ได้นะถ้ามันเป็นตัวเก่งในระดับของเขานะครับอย่างรอบนี้เนี่ยอ่าชิระนะครับกับตัวของเบนิมารุเนี่ยมันก็เก่งในระดับของทีมทั่วๆไปถ้าเป็นทีมแบบโหดมากจริงเนี่ยก็โอเคละว่ามันอาจจะแทรกไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้มี combo ความสามารถโหดๆนะครับแต่เทรนในอนาคตอ่าคลิปเมื่อวานซืนไปดูกันเอาเองแล้วกัน อ่ะต่อมาครับ เจอแสงครับอ่ะต้องใช้เบาไมโกนอีกรอบหนึ่งนะคลิปอัลต้าแม็กตีไปแล้วนะครับอ่ะเนื่องจากว่าตัว แสงแม็กซ์ครับ ดีๆก็มีอาม่าเนี่ยแหละแต่ว่าอาม่าอยู่ใน ไอ ดี หนึ่งนะผมวางเป็นกอบลินแล้วนะครับ เอาง่ายๆขี้เกียจตัดต่อนะอ่ะมาดูกันครับ อ่ามายากลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ข้ามง่ายอย่างที่บอกว่าเป็นตัวที่ buff ถึกขึ้นมานะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นตัวโกงแหละแต่ว่าสถานะเขายังโดนง่ายอยู่นะครับสังเกตว่าโดนข้ามได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ใช้ดีนะ ไอ ดี ห้า ของผมเนี่ยโชคดีครับเป็นตัว มี Ranger ที่ตัวเกมเขาเขาแอบ buff ขึ้นมานิดนึงอ่ะหลายตัวนะอย่างไทกะเงี้ยโดน nerf จนเน่าอ่ะแล้วก็มี buff สวิงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่บอลยกลนี่ buff ขึ้นมาเลยนะ อ่านักบทหญิงก็มีการ buff นิดๆนะครับ อ่าทีมมันก็เลยบอกว่าค่อนข้างใช้ได้นะเห็นไหมข้ามไปนะครับข้ามไปแล้วก็ตายนะครับ ก็ยืนดื้อด้านนะครับเจ็ดวินาทีนะครับ จังหวะที่ยืนดื้อด้านเจ็ดวินาทีเนี่ยไม่มีการออก skill ซ้ำนะ ส่วนใหญ่ข้อมูลจะแบบประมาณนี้นะครับ แม้ว่าจะยืนถึงเจ็ดวิแล้วก็มีโอกาสออก skill เพิ่มได้อีกนะ อันนี้เดี๋ยวดูดีๆก่อนผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่เท่าที่ดูข้อมูลเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับพอตายแล้วเนี่ยก็จะยืนค้างแล้วก็ตีธรรมดานะครับเพราะว่าเขามีการ buff ด้วยนะครับ อ่านี่ความโหดจะประมาณนี้ ต้องจินตนาการก่อนนะอันนี้เป็นการตีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยตัว support ข้างหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนการเล่นเป็นทีมบางทีมันอาจจะปล่อยตัวมันมาไม่ทันนะ อ่ะสุดท้ายครับเจอกับ เจสแสงครับที่ ไอ ดี หก อ่ะครบทุกธาตุแล้วนะครับ อ่าไฟครับเป็นนัตสึต้องปล่อยนานนิดนึงมีตึงครับ อ่าเจอเอเดน ไอ ดี สี่ธาตุชนะข้ามสบายเลยแป๊บเดียวข้ามแป๊บเดียวข้ามนะครับอ่ากอบลินเซเยอร์นะครับมีข้ามนะอ่ามีข้ามไม่เห็นอย่างที่บอกแหละว่าเรื่องธาตุก็มีผลหนึ่งนะครับสองครับก็คือตัวของ Ranger บางที Ranger ของศัตรูเนี่ยเป็นตัวที่อาจจะเก่าและค่าแฝงน้อยแล้วนะครับเกียร์ไม่ดีแล้วนะครับ อ่ามันก็จะเป็นตัวที่ต่อให้ เราแพ้ธาตุเนี่ยก็จะข้ามได้ง่ายๆอยู่เหมือนกัน อ่าอย่างบราวน์ไมกลอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวที่โดนสถานะง่ายพวกเนี้ยเขาปรับบางส่วนไปแล้วแต่บางส่วนมันยังคงค่าเดิมถ้า Ranger เก่งตั้งแต่แรกก็เก่งตั้งแต่แรกนะ อ่าสุดท้ายครับเจอเจ๊แสงก็ถือว่าเป็นธาตุเสมอนะแม้ว่าแสงมืดจะเป็นธาตุพิเศษนะครับแต่ว่าอ่าเรื่องของ damage เป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มธาตุเสมอนะครับ อ่าแต่ว่าแสงมืดนี่โดยปกติถ้า max นะเลเวลที่เท่ากันเอาเลเวลเท่ากันนะเขาจะเก่งกว่าธาตุปกตินะครับ ต้องเป็นตัวเก่งนะต้องเป็นตัวเก่งก่อนนะ อันนี้ครับโอเคประมาณนี้ อ่ะถือว่าไม่น่าเกลียดนะก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่า ชอบก็ใช้นะครับไม่ชอบก็ผ่านอ่ะเดี๋ยว พี วี พี ในเกมที่เหลือแล้วกันนะ โอเคครับอ่ะมาทีมนี้มีไม้เยอะนะครับ อ่ามีไม้เยอะนะครับก็น่าจะข้ามได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้เขามีบินไหมเนี่ย ไม่แน่ใจแล้วผมจัดเป็นสองทีมแล้วนะคือ Ranger พอมีเยอะขึ้นเนี่ยผมจะแบ่งเป็นอ่าทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับเอาเวรละเขามีตัวบินไม่ทันมองครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งกระตุก โอ้โหบินสองตัวแล้วตายเลยครับ ไม่ทันดูนะผมไปดูแต่ไม้อย่างเดียวนะครับ อ่ะไปดูการข้ามกันสักนิดนึงนะครับ โอ้เสียดายนะผมจัดทีม ไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะอ่ะข้ามไปนู่นแล้วนะครับ โอ้ป้อมเกือบแตกเลยนะครับ อ่าลุยต่อครับอ่ะเมื่อกี้เห็นแล้วนะว่ามันข้ามไปเยอะนะครับต่อให้มีธาตุที่อ่าเราอาจจะ ข้ามยากอ่าหรือมี ranger กลุ่มที่แบบว่าข้ามยากเนี่ยข้ามไปแล้วครับ อ่านี่ครับ โอเคอ่ะสบายหายห่วงอ่ะกดอมตะซ้อมป้อมนิดนึงเออเดี๋ยวป้อมจะแตกก่อนนะครับ อ่ะกระทืบป้อมหน่อย ก่อนที่ป้อมเราจะโดนตีแตกนะครับ เฮ้ยน่าจะแตกทันอยู่ไหมไม่ทันแล้วครับป้อมเราน่าจะแตกก่อน เออนี่ไงแบ่งเป็นสองทีมก็อย่างนี้นะ อ่ะตีแตกทันไหมเนี่ย ฮึบฮึบฮึบโอ้โหทันพอดีครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะ ว่าการข้ามของมันเนี่ยบางตัวอาจจะข้ามยากแต่ถ้าเกิดมีตัวข้ามง่ายซ่อนอยู่ในนั้นนะครับยืนซ้อนๆกันอยู่เนี่ยอ่าในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเนี่ยมีผลครับต้องใช้คำว่ามีผลเลยนะครับ อ่าทีมนี้ไม่มีตัว ชนใกล้เลยนะครับ อ่าชนใกล้สุดก็จะเป็น อาม่าครับอาม่าน่าจะยืนเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบนะอ่าจระเข้ก็สองร้อยกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันอ่ารอบนี้น่าจะข้ามง่ายนิดนึงนะครับคือยิ่งมีป่วนเยอะๆเนี่ยมี summon อีกนะครับมีลำนำอีกโอ้โหบันเทิงนะคือมันจะสนุกมากนะครับถ้าเล่นแบบยื้อกันไปนานๆนะครับแล้วก็พึ่ง skill ranger ประมาณนี้นะครับ คือทีมนี้ก็ตัวป่วนค่อนข้างจะเยอะนะปัญหาเรื่องเกียร์นะรอคริสต์มาสอย่างเดียวเลยนะครับ ruby ทั้งหมดนะครับจะไปถล่มนะครับเกียร์คริสต์มาสนะครับ อ่าในจังหวะนี้นะครับคือการข้ามเนี่ยบางจังหวะมันจะพาเพื่อนข้ามไปด้วยนะแบบยืนคาบลูกคาบดอกอย่างนี้นะครับ มีครับพาข้ามกันได้แน่นอนนะครับ คืออย่างที่บอกแหละเกมนี้บางทีมันอาจจะมีจังหวะบั๊กนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เลยจะมีอะไรแปลกๆที่นอกเหนือจากข้อมูลเกมอ่ะ อ่าสมมุติข้อมูลเกมบอกแบบนี้มันอาจจะมีประมาณนี้เพิ่มขึ้นได้อีกเพราะว่ามันอาจจะมี บั๊กนะครับเล็กๆน้อยๆอ่ะเดี๋ยวดูนะครับนี่ดูนะเมื่อกี้เห็นไหมนะครับ อ่าข้ามไปนู่นเลยนะครับ อันนี้ครับข้ามแล้วตายแต่ดูนะครับดูนะครับข้ามแล้วตายแต่ตัวมันเองเนี่ย ไปปักหน้าป้อมศัตรูเจ็ดวินะครับ คือแบบเนี้ยมันก็ป่วนได้เยอะนะ อ่านี่เลยครับคือข้อดีของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะมาทีมสุดท้ายครับ อ่ะส่วนเกมตั้งรับนี่ผมว่ามันต้องต้องทดสอบนะต้องทดสอบดูนะครับว่าเกมตั้งรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะทีมนี้ไม้เมริโอทัสสองตัวเลยนะครับ จริงๆเนี่ยตัว Ranger แบบนี้มันใช้ตัวเดียวก็พอนะไม่ต้องใช้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ อ่ะทีมที่มีตัวกันบินครับก็จะเอาคิริวออกอ่ะมาสุดท้ายครับ อ่าดราม่าเมริโอดัสครับไปดูคลิปกันได้นะคือสุดท้ายนะเอาจริงๆนะถ้าน้องๆเล่นกันใหม่ๆจริงๆเนี่ยควรจะถามจริงไม่ต้องถามผมก็ได้อ่ะถ้าคิดว่าไม่เชื่อผมเนี่ยก็ไปถามใครก็ได้นะครับ ถามคนที่เขาเป็นกลางอ่าใช้ Ranger มาแบบจนชำนาญแล้วเนี่ยที่แบบว่าไม่ได้อวยจนโอเวอร์นะครับหรือว่า nerf จนเกินเหตุนะครับเขาก็จะบอกได้ว่า Ranger เนี่ยตัวนั้นมีข้อดีไงเราต้องบอกในจุดที่เป็นข้อดีนะเราจะไม่บอกภาพรวมเช่นสมมุติว่าบางคนเงี้ย ถูกล้างสมองด้วยคำว่า Ranger ไม่มีทะลุอมตะเท่ากับกากเออเราไม่บอกข้อดีของเขาเลยนะครับว่าอ่ะตัวนี้มีข้อดียังไงคือไปบอกเลยว่าสมมติเบนิมารุกากนะครับอันนั้นคือจบเลยนะมันก็จะปิดโอกาสให้น้องคนนั้นเนี่ยใช้ข้อดีของ Ranger ตัวนั้นๆนะครับ อ่าซึ่งผมก็จะบอกว่าอันนี้ข้อดีคือตรงนี้นะครับข้อเสียคือตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูการใช้งานกันชัดๆโอ้โห summon นะครับเออ ป่วนกันพึบเลยนะครับเนี่ย เนี่ยพอป่วนเยอะๆเนี่ย นี่กองหลังจะสร้างกลุ่มนี่พอกองหลังสร้างกลุ่มนะครับ ทางหน้าก็ทำหน้าที่นะทั้ง summon ทั้งข้ามแล้วดูข้ามไปนู่นเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับ อ่า อย่างเมเดียรัสเนี่ยก็ คือต้องใช้คำว่ามัน nerf ตามระยะเวลาก็นิดเดียวทุกตัวเป็นแบบนั้นหมดนะแต่ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับไปดูคลิปดีกว่าก็ใช้คำว่า stun ทุกธาตุครับเมลิโอดัสยัง stun ทุกธาตุนะครับการ buff ของมันก็ทำให้ Ranger เนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับแต่แน่นอนละเรื่องของการแพ้ธาตุนะครับ มันก็มีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะเอาโอเควันนี้ประมาณนี้อ่าตัวเกมปรับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเอาวันนี้น่าจะเป็นคลิปเดียวนะเพราะว่า เบนิมารุนะครับยังต้องจับจุติอ่ะคิดว่าน่าจะรีวิวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูนะครับคลิป ไฮเปอร์ Max ครับเบนิมารุนะครับอ่าปรับในเรื่องของแร่ไปแล้วอ่าพวกค่าแฝงอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับอ่ะส่วนตัวนี้ก็บทสรุปนะผมว่ามันดี แต่ว่าไม่ใช่ตัวหลักอ่าใครพึ่งเป็นตัวหลักเนี่ยไม่ได้ครับมันเป็นกลุ่ม Ranger ตัวป่วนแล้วมายืนในกลุ่มข้างหน้านะครับคือผมว่าเฮ้ยมันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะที่มีความสามารถเฮือกสุดท้ายนะครับอ่าเมื่อข้ามไปแล้วนะครับเป็น step step ไปนะครับแล้วตายก็จะยืนโหยืนเป็นลำนำเย้ายวนเลยยืนเป็น summon ไปเลยนะอ่ามันคือตัวป่วนนะครับอ่าใครไม่ชอบข้ามครับใครชอบนะครับมันก็จะช่วยได้ดีนะกองหลังนะครับกองกลางก็คือตัวอื่นๆเนี่ยต้องดีนะครับเพราะว่าเมื่อมีตัวป่วนแบบนี้เนี่ยมัน save ชีวิตทีมกองหลังนะครับกองหลังก็จะสร้างกลุ่มได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าจังหวะที่มันข้ามไปเนี่ยศัตรูก็จะเข้ามาหาหน้าป้อมเราอ่าเราก็ต้องปล่อยตัวออกมา in support นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะอ่าส่วนแรกเนี่ยพอปรับไปแล้วนะผมมองว่าเออก็พอได้อยู่เหมือนกันนะอ่าใส่เกียร์รถแรกสักจุดหนึ่งเนี่ยก็พอจะเล่นได้สบายๆแล้วนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะสุดท้ายก็ชอบก็เปิดไม่ชอบก็ผ่านแต่คนที่ตั้งใจว่าจะรอคริสต์มาสก็ต้องรอคริสต์มาสนะผมก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะเพราะว่าผมเนี่ยเอาตั๋วไปเปิดหา Ranger Ruby ยังเก็บแน่นนะครับทุก ไอ ดี เลยนะแล้วเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับอ่าจะมาเมื่อไหร่ไปดูคลิปเมื่อวานเราบอกไปหมดแล้วนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ